นะครับจริงขนมกรุบกรอบนะครับ ฝั่งเนโอเนต้าเริ่มก่อน
จั่วจบ
ไปไคโดมี่โอ้ย
จั่ว
ขนมนิ่ม
เฮ้ย
ไรจั่วควิกชิลแวน
ไม่การด
เป็น เป็นสาย SS กันทั้งคู่นะครับผม
ผ่าน
ซาดิส
เฮ้ย
เบเรียไว้กำจัดตัวใหญ่ของโมได้ไง
สร้างโทเค็น
และนี่ถ้าเกิดว่าชุด BT 03มาก็ใส่อันติเมตแม่มดได้
เฮ้ย
ไรที่สี่
กินโทเค็นได้จั่วบวกห้าพัน
จริง
มาก
อยากได้เบเรียฟอยครับ
เฮ้ย
ลดเหลือสองเกจ
แวนสิบห้า
อืม เท่าไหร่เท่าไหร่
สิบแปดอันนี้สิบ
สิบแปดเกียร์สิบอ่ะอ่ะลบหมื่น
เอาตอนนี้เลยเหรอ
ไม่ครั้งนี้ให้เขาทำเป็น
เอาเลยเอาเลย
อ๋อบวกหมื่นนะไอ้นี้ก็สิบยังได้เดียวอยู่
อันติเมตนะพี่ว่าอันติเมตมันเหมือนกัน
ได้เดียว
ไม่ว่าอัลติเมทอันนั้นมากกว่าเลย
ไม่เข้า อันนี้
ไม่เข้า
ไอตัวบล็อกสอง
สิบแปดเข้าอยู่
อะไรวะ
เข้าเหรอ
ก็น้องบวกหมื่น
อ๋อ
ไอตัว
ไม่ใช่เหรอ
ไอคารอทอะ
ที่ลดลดเวทอะนะ
เชี่ยมันไอ้นู้นนี่หว่า
อ่าไอคารอทเลย
ใช่ไหม
ใช่
ลดคอร์เวทไหม
พลาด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 ไม่เป็นไร
จบ นึกว่าจะการมาอีกห้าพัน
มันมีตัวหน้ากล่องนะตัวดีเหมือนกัน
พลาดไป อืมผมนึกว่าไม่ถึงสิบแปด
แค่เลขก็สดแล้วหรอ
ไม่ไม่ทันมองแต่ว่าคุณโชคดีไป สกิล
ปล่อยสูงเกินไป
ร้านหนึ่งใส่ตัวนี้มา
ทำไมทำไม ไม่ดูเมื่อกี้หลับตา
คอคอลงช่องเรียเดี๋ยวแล้วหยุดหลับหูหลับตาได้แล้วพี่คุณแล้วยืนสูงจัง แต่เราไปยืนสูงไปไหม
สูงไหลลาวหมื่นเดียวธรรมดา
แวน
ไม่การด
อุ้ยไม่ฮิต
ไม่ไม่ฮิตอีกแล้ว
อุ้ยไม่ฮิต
ไม่ฮิตอีกแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
แล้วจะเอาพระที่ไหนมาใช้อ่ะ
ขึ้นมือ
มือกากอย่างดี
ไม่ฮิต
อีกแล้ว
แล้วพี่เกไอ
อ่ะจะเปิดอีกเจ็ด
ไปเลย
พี่ทีมหาทำไมพี่ทีมหาไม่เจอวะพี่ทีมก็ลื้อของพี่อยู่ แกบอกว่า แกหาไอ้นี่ของพี่ไม่เจอ พี่บอกว่าแล้วแกก็นั่งลื้ออยู่
ไม่น่าเลย
พอพี่มาหาเจอเลย
มันเป็น skill issue
สกิลชู
skill issue
skill ทิชชู่อ่ะ
ผ่าน
ไปก่อนพี่บ่าวเอาความเข้ามา
ได้
ฟอสนี้แล้วก็ลงมาสร้างโทเค็น
หลังเอา
โอ้กาไม่ได้ด้วย
สร้างโทเค็น
แน่นอนแน่นอน
กากจัง
อันนี้กินโทเค็นจัว
แอบแล้วแอบรุ่นแรกๆลูกถอยลูกถอย
บวกห้าพันกินโทเค็นจัวบวกห้าพัน
เก่ง
ทิกล้วนๆ
มันเป็นแผนอยู่แล้ว
แน่นอน
หนึ่ง
อ่ะ
unit ห้าใบอะไรก็ได้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกไม่ยิงก่อนนะพี่ก่อน
โอเค อันนี้ยี่สิบสามก่อน
ตีก่อนตีก่อน
เข้าเทิร์นจั่ว
มี unit ห้าใบอะไรก็ได้ก็มหาศาลมากให้นับเลขนะ
ปล่อยเลย แรงเกิน ไม่คุยด้วย
ตี counter blast กินสี่
ชาจัว
สร้างโทเค็น
มีต้องรีบใช้ให้คุ้ม
เฮ้ย
สี่ใบ
สอง
แล้วบวกพลังให้ไหม
ไม่ต้องอีกฝ่ายเกรดสามก่อน
โอเค ก็ค่านี้หมื่น
โอเคได้ได้
ใช่
เอาตัวนี้แล้วกัน
ค่านี้สองหมื่น
แต่เมื่อกี้พี่กดไปได้ไง
ใช่
แวนตีเท่าไหร่สิบสาม
สิบสามธรรมดา
แล้วไปหมื่น แล้วก็เสร็จห้าพัน
อืมตีผ่านไป
สองได้เข้า
เอ้ยกลาง
ไม่ใคร
อ่า ตอนนี้ตัวไหนที่โดนลบบ้างนะ
หนึ่งสองสามตอนนี้เป็นศูนย์
ไอ้นี้ อ่า ขี้พลังยังไงก็เท่ากันแล้วใช่ไหม
ชาจั่ว
อืม
อันนี้ยี่สิบเหลือสิบอันนี้สองพี่อันนี้ทีเดียว
ตีพี่
โอ้โห ไม่มีทิกเลย
ไม่มีอะไรมา
กลับไปที่สิบ
ต้องให้สองหมื่นเลย
จบ
จากเรื่องเฮ้ยยิงเสกว่ะ
พอดีรู
เอาอย่าไปคาบเบี้ยวเลย
้
เดี๋ยวขอนับก่อน
อันนั้นสามเลยเหรอ
ใช่สามขีด
หนึ่ง สอง
โยนทิ้ง
สาม สี่
ผ่านผ่านผ่าน
สิบอืมให้สองหมื่นอะ
อะ จบ turn
ชาร์จ
จบไหม
อันนี้กินโทเค็นสองตัวเพื่อกลับขึ้นมือมา
โอ้
โอเค
จบ
ผ่านนะ จัว ไรมูล่าหลายจะพูด
ระเบิ
ไรคือจัว
ดอันนั้นพันเดียวใช่ไหม
ใช่
ระเบิด
กดกลาง
หนึ่งสองสามหนึ่งสอง
อ่า ไม่เอาเกรดเยอะแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้า
โอเค เดี๋ยวนะสอง
อ่าต้องเปิดให้ได้อีกชื่อหนึ่งถึงจะบวกสามได้รัดเปิดห้า
เอาตัวนี้เหรอ
ได้
หนึ่งสองสามสี่
สามได้เยอะไปเปล่า
อย่าเอาห้ามันพอเลขมันสูงกว่าแต่ดูแล้วอย่าดีกว่าตีกลาง
ห้า อ่าขอดูหน่อยว่ามันลงนะ เออเลือกการที่มันก็นินจาปีศาจโอเค
กลาง
ยอมเอาดรอ
ผ่านเลย
มันติดนินจาปีศาจ
กับ
สับกองตอนนี้มีชื่อต่าง
แบทเทิล
มาเลยครับ
หนึ่ง สองสามบวกสามได้
ตี สามสี่
เกิน
สามเลยเหรอ
ตีสิบสี่
ผ่านเลย
สามารถให้มันบวกห้าพันได้ตีเสร็จกลับใต้กอง
กะ
เริ่มอยากใส่ใจ
ไม่ได้จั่วอะไร
สองอยู่สามแล้ว
แน่นอนแน่นอนผมบอกพี่แล้วของดี
เก้าพันไม่ฮิต
เฮ้ย เอาไม่คิดด้วย
ระเบิดเอาตัวเดียวแล้วกัน
อ่า เจ็ดมาบูทไม่ได้ ผมหวังแค่ได้ตัวนี้เหมือนกัน
เออไม่ใช่ชาเกตอ่าชา
มันต้องเห็นชื่อเดียวกันถึงจะบูทได้ เอาขึ้นมืออืมเศร้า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 
โอ้โห
อืม
ตีโคตรกากเลยกลางกลาง
สิบเจ็ด ไม่คิดจะเลื่อนหนึ่งใบเล่าขึ้นมือได้
กลับครับ
ผ่านไป
ก็คิดพลัง
จั่ว
สิบเจ็ดห้าอะไร
ตัวหน้าใช้กี่ไดเอ้ยใช้กี่ใบวะ
เอ้ยกระต่ายน้อยต้องมาแล้วมั้ง
เอ้ยยังไม่มาเลยพี่
อ่ายี่สิบสามอยู่สามแปดมิดเอ้ยเดี๋ยวสามได
สามไร
ชาร์จจั่ว
สามไดมา
หนึ่งคอ
แบทเทิลแบทเทิล
มาเลย
ตี
แล้วบวกหมื่น
ขอ
สองคอ
อนุญาตเคลียร์
เขียนเลยแล้วกัน
ผ่านเลย
สาม
บูทได้แล้วด้วย
อืม ผมเชื่อ
อืม
สี่ไม่ได้
มูไม่ได้ไง
ใช่
ห้าห้าลงได้ ผมไม่มีทิกด้วย
เอ้ย
เข้าใจคำว่าเกิน
ทุกตัวบวกหมื่น
แต่ยาตัว
เกิน
ทำหลุดมา
อ่าเริ่มจาก
อ่าเริ่มเริ่มไม่เป็นไรก้าวกลางทีเดียว
อ่าดี
ข้างนี้ก่อนสองสองบวกสิบ
อ่า
จัดไปครับ
สอง
มือมีเท่าไหร่ผ่านไป
สามสี่
ก็เดินจั่ว
เอ้ยแมวนี่ก่อนเลยสิบสองสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่น
ชัดจั่วแบทเทิล
สี่สิบปี
ไม่คิดเข้าโซหยิบทีละ
ใช่ผ่านเลย
ยี่สิบสามเฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้ ห้ามหยิบชีรา
เมื่อกี้สิบสองยี่สี่สามสี่ไม่คิดเข้าโซหยิบชิลา
แหมบางทีให้เกตตัวเกตไม่มา
เฮ้ยเมื่อไหร่ก็ได้ก็ลืมเฮ้ย
ใช่ใช่แน่นอน
แลกกันนะ
อันนี้ อะ ไม่คิดมี skill สิบเก้าสองสี่ขอว่ากัน
ตั้งห้าพันเลย เอ้ากา
เฮ้ย ยอมการ์ดไม่คิดนะ
ปา
เปิดเจ็ดหนึ่งสองสามสี่
ตี
ไหล
ผ่านไป
จั่ว
ห้าหกเจ็ดหยิบชิลา
ชาร์จจั่ว
จบ turn skill ของ
อะแบทเทิลเลย
อ่าเมื่อกี้ตีไม่คิด
มาเลย
อันนี้เข้า
ตี
soul หยิบชิลา skill ของยักษ์มีชื่อเดียวกันอยู่
เบิ้ล
เอาเข้า soul จั่วการ์ดหนึ่งใบ
อืม
เยอะเกิน
ผ่าน
ขอบคุณ
เฮ้ยเราคงเกิน
แต่ว่าเกรดก็เยอะแล้วนะจริงๆ ไม่ได้มีผลเท่าไหร่
ไม่น่าได้
Counter Blast Soul Blast
โอ้มูไม่ได้
แน่นอน
ถัดนิดนึง
เรียกโทเค็นและได้จัว
มีอะไรไหมวะไม่เบื่อไว้ชาร์จเธอหน้าบ้าง
สามแดม
อะกดดันหนึ่งหนึ่ง
ลงช่องโทเค็น
รับหนึ่ง
บวกห้าพันได้จัว
ไม่ไม่ทำอะไรผ่านไป
จัว
ลงเพื่อสร้างโทเค็นเล่น ๆ ไม่มีเหตุผล ทับทับ
ชาร์จจั่วแบทเทิลแบทเทิล
ลบลบ
มาเลย
สิบห้า
ตี
บัตรดาโกนักเคิลนะเหรอ
เท่าไหร่กันบ้าง
เอ้ย
อันนี้
ชิบหายกลางตัวได้แล้วนี่หว่า
ยี่สามสามสาม
แน่นอน ไฟนอลเฟ
มาเลย
เอาเลยแล้วกัน
สเดี๋ยวนะถ้าจะไปชื่ออะไร
ตีตีก่อนตีก่อน
เออพี่ตีกันนะ
ชิลา ลบหมื่นแถวหน้านะ
อืม
โอ
ไม่
แล้วก็
เคอันนี้ก็กลับไปที่
คือยังไงพี่ก็ต้องวัดอยู่แล้ว
แต่ก็จริงอ่าตีอันนี้นะ
ยี่สาม
สิบห้า
ไฟนอลไฟนอล
มาเลย
หนึ่ง
ไม่เจอ
ใช่จริงอัน
สอง
กันนะ
นั้นจบเธอก็ตายเดียวไม่ตายไม่ตาย
สามสี่
สามสี่เลยอะ
จะชาร์จเกตไหมอะ
เจเจ
อืมใช่แต่ต้องตีกลางนะเกียร์
สร้างหนึ่ง
อ่าชาร์จเกตไปพี่จะเหลือสอง
สอง
เหลือสองโยน
สาม
มีเวท
สี่เดี๋ยวนะโทเค็นที่
ก็ กลับมาเป็นสองอยู่ดี
ใช่ผ่านเลย
unit นี้และโทเค็นหมดต่อให้เป็นตัวที่ค้างอยู่แล้วก็โดนบวกหมื่น
แล้วก็ได้จั่วหนึ่ง เข้าเทิร์นจั่ว
ก็
ชาร์จจั่ว
อันนี้สิบแปดสามแปดสามแปดโดนลบไปหมื่นยี่แปด
อุ้ย
เฮ้ยอีกแล้ว
แล้วพี่จะคุยไปถึงไหนแล้ว
ข้างหน้า นี่สามหมื่น
บทจะล้นล้นเลยอะ
อ่าสามหมื่นอ่าสามสิบสี่สิบ
ไม่แกะเข้ามาเลย
พี่ตาย
ขี้ตาย
ใจคอ
ไม่ตาย เจสามโอ้โหไม่มีทิกเลยหกล้านเมื่อกี้
สามสิบ
หมื่นห้ากับอีกห้าพัน
เริ่มจะสู้ไม่ไหวแล้วเหมือนกันพี่
สี่สิบ
บอกมีเราสองเกตจั่ว
เพอร์เฟกต์
เกิน
จบไหม
ตีกัน
จบ
เข้าเทิร์นจัวโอ้โห
กัดกัด
ผ่านไป
นุระ
จั่ว
เอเซลจัว
ไม่ช้าไม่ช้า
มาเลย
โซสองลบห้าพัน มีอยู่หนึ่ง
แปดตีเลย
ได้เลยพี่บ่าว
ชื่อ สองชื่อ ลงไปก็ไม่ช่วยอะไร อ่ะบลัสเลย เปิดห้า
อืม
คอนินจาปีศาจห้าเอามาหนึ่งตัว
ตีละ
ตอนนี้มีอยู่แค่สี่ชื่อ เพราะฉะนั้นบวกสองไลท์
เหลือเฟือแล้วแค่นั้นแหละ
เฮ้ยเหลือเบอร์ตรงไหน
ลิง
ลิงก์เหรอ
แน่นอนแน่นอน
เอาปิดข้างไง
อ่ะปัดไปบวกห้าพันเลย
ของมีนี่
อืม
จ่ายมาจ่ายมายังค่าได้
สิบสี่
อืม ไม่มีไม่มีอ่าเคาน์เตอร์กลับใช่ไหม
อืม ไม่มีเคาน์เตอร์กลับนะ
ไม่ทริก
อืม
เออแต่อ่าถ้าเคาน์เตอร์แต่ผมไล่ไม่ได้นะ
สิบเจ็ด
ไม่ทริก
ถ้าเอาลงมานะ
สิบเก้าไม่ฮิตมีสกิลเปิดเจ็ด
อ๋อ ไม่แล้วตอน
อ๋อ
อื
พี่พี่มา
ครั้งต่อไป ครั้งต่อไปเอาไล่ก่อนได้เลย
มไม่ทริกหมดซะด้วย
เออได้
อ่าแล้วก็เคาน์เตอร์กลับ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อ่าไปเลยในมือเท่าไหร่
หก
อ่า มือเหลือหนึ่ง
เจ็ดไม่มี โซชาร์จหนึ่ง
มือเหลือหนึ่ง
กดเวทไหมครับ
ไลท์กลายเป็นหกเหรอ
ไม่ทริกหมด
อย่า
ตัดตัด
กับมือที่ยังพอมีบ้างอยู่
ขอตัดเลย
ขาดเลย
นิดนึง
เพราะว่ามอนได้ตายด้วย
โซชาร์จ โอเคการ์ดสวย
อ่า แล้วมันจะลงมาเป็นเท่าไหร่เลย
สองสอง
มันจะเป็นห้าพัน
ห้าพันผมจ่าย
เอาไป
สองสองนับรวมบวกห้าพันไปแล้ว
ตีได้ จ่ายเลยจ่ายเลย
พีจี
สี่ได
มา
ไอ้ก็ไม่ตาย
ใบที่หนึ่งติดฮิต
ผ่านเลย
คอมาบวกหมื่น
โอ้
สองฮิต
เอายอมไปเถอะมันหลุดมอนหมด
คอมาบวกหมื่น สามฮิต
ของดีไปอยู่ในเกมหมดแล้วเหรอพี่วะ
คอมาบวกหมื่นสี่ฮิต
บทชาร์จเยอะเกิน
คอมาบวกหมื่น
จ่ายสองเกตคิดว่า
เฮ้อบอดจัด
บทบทจะแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ
ผมเช็คบอร์ดตายแน่ผมเช็คบอร์ดแล้วผมเก่งมาก
รู้ไหมว่ามือแค่สี่ใบเอง
ผมเช็คบอร์ดแล้วผมเก่งมาก
ขออนุญาตไซส์นี้นะครับ
เออพี่ต้องเอาแล้วใส่ไปไปด้วย
อ่าสองเก้า สามารถกดได้มันบวกห้าพัน
Saturday เอาเป็นสี่เลย
ค่าที่เหลือเท่าไหร่บ้าง
เพราะว่าพอใช้ step นี้แล้วมัน Saturday มันติดเจ็ดสองด้วยไง
สองเจ็ด อ่าสามสองสิบสามสิบแปดสองแปด
หนึ่งฮิวหนึ่งฮิวจบ
เอ้ย
อุ้ยหนึ่งฮิวจริงด้วย
โอ้ยเก่งมาก เช็คบอร์ดแล้วเก่งมาก
เฮ้ยเก้นแชมป์เหรออ้าว
พูดมาได้ไงวะ
เฮ้ยนี่อะไรวะเด็กอินดี้ขนาดนี้ได้แชมป์ได้ไงวะ
แล้วเมตาบอกแล้ว